ประชาชนชาวไทยทั้งหลาย บัดนี้ถึงวาระ จะขึ้นปีใหม่ ข้าพเจ้าขอส่ง ความปรารถนาดี มาอวยพร แก่ท่านทุกๆคน ให้มีความสุข ความเจริญ และความสำเร็จ สมประสงค์ ในสิ่งที่ปรารถนา ความปรารถนาของทุกๆคน คงไม่ แตกต่าง กันนัก คือ ต้องการให้ตนเอง มีความสุข ความเจริญ และให้บ้านเมือง มีความสงบ ร่มเย็น ในปีใหม่นี้ จึงขอให้ท่านทั้งหลาย รักษาสุขภาพ กายสุขภาพจิต ให้สมบูรณ์แข็งแรง เพื่อให้ สามารถปฏิบัติ หน้าที่ ได้เต็มกำลัง ข้อสำคัญ จะคิดจะทำสิ่งใด ให้นึกถึง ส่วนรวม และความเป็นไทย ไว้เสมอ งานของตน และ งานของชาติ จะได้ดำเนินก้าวหน้าไป โดยถูกต้อง เที่ยงตรง ไม่ติดขัด และ บรรลุถึงประโยชน์ เป็นความสุข ความเจริญ และความสงบร่มเย็น ดังที่ทุกคน ตั้งใจปรารถนา ขออานุภาพ แห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จงคุ้มครอง รักษาท่าน ทุกคน ให้ปราศจาก ทุกข์ ปราศจากภัย ให้มีความสุขกาย สุขใจ ตลอดโศกหน้านี้ โดยทั่วกัน
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานสคสพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แก่ประชาชนชาวไทย สคสพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสขึ้นปีใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้ เป็นพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในฉลองพระองค์สากลสีน้ำเงินเข้ม ทรงผูกเนคไทสีเขียวอ่อน มีลวดลาย เข้าชุดกับผ้าปักพระกระเป๋า ฉลองพระองค์ชั้นในเป็นเชิ้ตขาว ฉลองพระบาทสีดำ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ประทับพระเก้าอี้สีขาว หน้าพระแกลหรือหน้าต่าง ณ พระตำหนักเปี่ยมสุข วังไกลกังวลหัวหิน ทรงฉายกับคุณทองแดง สุนัขที่ทรงเลี้ยงมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด สวมเสื้อสีเหลือง หมอบอยู่แทบพระบาทด้านขวา ด้านขวาบนมีตราพระมหาพิชัยมงกุฎประดับ ส่วนด้านซ้ายมีผอบทองประดับ ด้านล่างของผอบทองมีตัวอักษรสีเหลืองข้อความว่า สคส สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และตัวอักษรสีส้มข้อความว่า สวัสดีปีใหม่ ด้านขวาใต้ตราพระมหาพิชัยมงกุฎมีข้อความภาษาไทยพิมพ์ด้วยตัวอักษรสีฟ้าว่าขอจงมีความสุขความเจริญ และข้อความภาษาอังกฤษพิมพ์ด้วยตัวอักษรสีเขียวเข้มว่า Happy New Year สองพันสิบสี่ ด้านล่างของสคสมีแถบสีเขียวเข้ม มุมล่างขวามีข้อความกสเก้าปรุง ศูนย์หกศูนย์เก้า สามสิบเอ็ดทคห้าหก พิมพ์ที่โรงพิมพ์สุวรรณชาติทพรหมบุตร ผู้พิมพ์โฆษณา Printed at the สุวรรณชาติ Publishing D พรหมบุตร Publisher กรอบของสคสพระราชทานฉบับนี้เป็นภาพใบหน้าคนเล็กๆเรียงกัน ด้านซ้ายและด้านขวาเรียงกันด้านละสามแถว ส่วนด้านบนและด้านล่างเรียงกันด้านละสองแถว ทุกหน้ามีแต่รอยยิ้ม